โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหลุยส์ธนวินครับ
สวัสดีครับผมฟอร์ดครับผม สวัสดีครับผมคีนสุวิจักรครับ
สวัสดีครับผมซีเดชครับผม
สวัสดีครับผมเล้งธนพลครับผม สวัสดีครับ ohmpawat ครับ สวัสดีครับเพิร์ธครับ สวัสดีครับแซนต้าครับผม
สวัสดีครับ Ohm thitiwat ครับ
นี่โอ้โหเมื่อกี้อยากจะเล่นมุกสวัสดีครับบ้างแต่กลัวโดนโห่ไล่ไม่เอาดีกว่า <laughs> วันนี้พี่ชาสวยสุดบนเวทีเลยนะฮะตอนนี้
อยู่แล้วแต่งมาเพื่อเจอน้องๆเลยแต่ถามความรู้สึกของน้องๆกันก่อนดีกว่าค่ะวันนี้ได้มาร่วมงาน PRAEW CHARITY 2024 รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
โอมครับ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ผมเดินสายตระเวนทำงานบุญบ่อยมากเลยแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เป็นงานการกุศลที่เราได้เหมือนแบบร่วมแชร์ร่วมแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น
เป็นงานดีๆที่ได้มาทำบุญกันด้วยแล้วก็มีความสุขกันด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และได้ข่าวว่ามี3หนุ่มนะฮะ Ohm Leng แล้วก็หนุ่ม Ohm thitiwat ได้ paint แจ็คเก็ตด้วยนะ
ใช่ครับ
ที่จะนำไปประมูลบนเว็บไซต์ของเรานะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวนี่อ่ะนี่มีรูปขึ้นอยู่ด้านหลังนะฮะ
ใช่ใช่
โอ้โห ถามถึง inspiration ตอนที่ paint เสื้อกันหน่อยดีกว่าแต่ละคนได้ inspiration อะไรกันมาบ้าง
เอาจาก Ohm thitiwat ก่อนละกันน้องโอมครับ
ครับผม ในรูปอาจจะยังไม่มีเสื้อครับผมแต่ว่า
ไอ้ยังไม่มี
ใช่ฮะแต่ว่า
ลองอธิบายหน่อยว่าเราวาด paint รูปอะไรลงไปบนเสื้อแจ็คเก็ตครับ
ไปรูปต้นไม้ครับผมเป็นรูปต้นไม้แห่งความรัก
ต้นไม้
แบบว่าแบบเรา มันเป็นศิลปะ